ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันที่1เนาะพี่น้อง1ธันวาคม2568ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง4 6 1 2 5 2ครับเลขล่างก็ออก22เนาะพี่น้องเนาะ ครับเป็นจังได๋น้อมีผู้โชคผู้หมานบ่น้อพี่น้อง ของเซียนไชยวานพี่น้อง นี่นะครับ1ธันวาคม2568รัฐบาลไทยเซียนไชยวาน บนล่างวิ่ง5กับ7พี่น้องเอ้ยมาหา ครับเพิ่นเนี่ยใน52 56 72 76พี่น้อง52เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับไผได้เบิ่งได้ติดตามก็ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาไผโศกไผมานพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะเลข8หาง นะครับ ครับงวดนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก กับรัฐบาลไทยเซียนไชยวานเนาะพี่น้องเนาะ ครับ16เนาะพี่น้อง16ธันวาคม2568รัฐบาลไทย ครับเซียนไชยวานนะครับ ครับบนล่างคือเก่าได้อพี่น้อง ครับบนล่างวิ่ง 6 กับ 9 นะครับ คือเก่าพี่น้อง8ชุด8หางคือเก่านะครับ จับคู่เด้อพี่น้องเด้อ60 61 63 67นะครับ หลัก9ได้พี่น้อง90 93 91 97นะครับ ครับ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้ที่61 63 93 91นะครับ ครับเน้นสี่หางคือเก่าพี่น้อง ที่สำคัญและพี่น้องเด้อเพิ่นบอก กลับตัวด้วย ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดที่ผ่านมา52เข้าตรงๆพี่น้องบ่ได้กลับยาก แต่ว่าเขาก็กลับไว้เนาะพี่น้องเนาะมันบ่แน่นอนนะครับ ครับ16ธันวาคม2568เนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูด6กับ9ครับ60 61 63 67 90 93 91 97ครับเน้น61 63 93 91เนาะพี่น้อง ครับ ขอให้เข้าขอให้ปังอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาโอรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อใส่ปีใหม่นะพี่น้องเนาะ ครับเฮงๆรวยๆกันทุกคน ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม